นั่งไปเลยดิเฮ้ย
รถทั้งสองคันอ่ะมันจะตกใจดิ
ผมจะเดินไปนะ
เอ้าทำไมเดินไปวะ
จะได้ไม่เห็นผมไงพี่ เอาแล้วขี่กันไปทางนี้เหรอ
ไปส่งกูตรงลูกโลกนะ
แม่งถือเวส90ไม่ใช่แล้วไอ้นึงอ่ะ
มันมีตู้ไหมล่ะสำรวจดิมีตู้ปะ
ขี่มาทางนี้เหมือนกันเหรอวะ
ไม่น่ามีอ่ะ
ผมวิ่งไปดีกว่าว่างั้นอ่ะ
เห็นกูปะวะ
จะวิ่งมาซัวเด้อ1,500เม็ดเดียวหลับเด้อ
สามตัวสามตัว
500หมดหรอ
502ตอนนี้เห็น502
ว่าไม่ใช่อะ
ยิงเช็คได้ไหม
ตอนนี้เห็น502
โอ้โหผีมันยิงรถมันยิงรถเต้ย
503 503
ตามเหรอ
กลหมดเลย
โอเค
เราก็ต้องยิงไกลๆหน่อยไว้ให้งั้นอ่ะ
แต่ให้มันเห็นตัวเราหมดนะมันดีแน่ผมว่า
มันน่าจะเห็นแล้ว
แต่มันยังไม่เห็นผมอะ
คือเราจะดันมันยังไงตอนเนี้ยจะดันมันเลยไหมอ่ะมัน500ชัวร์ไหมวะต้องยิงเช็คอ่ะ
ใครวิ่งอยู่หน้ากูเนี่ย AD นี่ใคร
ไอ้เต้เต้เต้
ว่า จะบิวอ่ะ
เก็บเสียงดิยิงหน่อยดิ ยิงผีน่ะเต้ย
ยิงให้หน่อยเดี๋ยวพี่มีใครยิงได้ปะ
เอ้าเอ้ย
จะโผล่ไปดิเดี๋ยวมันเห็นจะไป
อันนี้แฮมอะไรแฮมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
หน้าพี่อ่ะ
มันเห็นผมแล้วนะ
มันน่าจะเห็นพี่แล้วว่ะมันยิงพี่อยู่
แต่ยังไม่เห็นผม
โอ้มันยิงพี่ละมันเช็คเลยละ
เออต้องขี่รถรับไปหมดเลยเนี่ยมันค่อยไม่เห็นเลย
มีคันนะแต่
เฮ้ยมันขึ้นหอคอยนู่นเลยเหรอ
หอไหน
ไปดีดันได้ปะ
มันขึ้นบนหลังคาหอคอยเลยอะ
เอาไงดันเลยไหม
ดันมาแล้ว
เอาดิขึ้นรถมาแล้วเนี่ยมาดิ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ยผมอะ
รับหน่อยพี่มารับหน่อยมารับหน่อย
ผมเล่นเวียสอยู่แล้วผมยืนยิงได้
ไปก็ได้
เบิ้ลรถป่ะน่ะ
เรื่องไปกันให้มา
รถจะระเบิดรีบลงนะพี่
ลงแล้วลงแล้ว
เก็บรถได้ปะ
อืม ใครจุดพลุอะ
เออ 500
ยิงเช็คยิงเช็คแค่หมดเลย500หมดไหม
500หมดเลยมันเล่นหมดแล้ว
ไอเตอร์
AW
มันอยู่ข้างบนนะตัวหนึ่งอะ
อย่าเพิ่งไปเตอร์
500เก่าปะ AW อ่ะ
ต้องมันจะดีดป่าวะ
ไม่เป็นไรนะผมเคลียร์ผีก่อนนะ เคลียร์ผีแม่ง
เออกลัวมันดิดเดี๋ยวมันเห็นเราอะ
เดี๋ยวจะตายเอาอะดิถ้าไปมั่วๆไปไม่ได้
มันอยู่ บนสุดหมดไหมมันอยู่
ไปดิไป
โดน
บนสุดหมดไหม
ดิไปดิไปดิขึ้นเลยขึ้นเลย
ทั้งผีโดนทั้งคนอ่ะ พี่ดันขึ้นก็กดหน่อยได้ปะ
ไปกดมันก่อน ไปกดมันก่อนเดี๋ยวมันดิด ขึ้นเลยพี่ถึงแล้วไปกดมันก่อนเลย
ไม่ไหวก็แค่โดดลงมา
อุ้ยเดี๋ยวมันโดดเอาตก
กดให้มันไม่ดิดอ่ะ
โดดยิงตกใจหมดเตอร์ลองตาย
มันถึงแล้วเนี่ย ขึ้นอีกปะ
มันยิงโล่ทิ้งว่ะมาขึ้นมาช่วยกันตั้งโล่หน่อยดิ
เออได้แล้วตอนเนี้ย มันไม่ดิดหรอกตอนเนี้ย
มันเห็นแล้วว่าเรา500แต่ไม่รู้มีไม่น่ามี1,500มาหมดแล้วว่าขึ้นคนละทางนะ
ขึ้นปะ
เออต้องขึ้นคนละทางอ่ะได้อยู่
ขึ้นคนละทางนะ
นี่ไงพี่ผมไม่มีตัวละคร
ตั้งโล่ขึ้นคนละทางตั้งโล่ขึ้นคนละทาง
ฝั่งผมขึ้นได้แล้วเอ้ยถอยถอยพี่ถอยถอยถอย
ขึ้นแล้ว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 
ไม่ตกไหวเฮีย
มือหนึ่งมือหนึ่ง500แจ็ค มือหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยตกไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจูก็อยู่
อะ กระสุนยิงไม่โดนเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
สวยสวย
ตายหนึ่งอีกตัวนึงอยู่ไหน
แต่กูไม่ได้เลยเยอะ
หลังหลังหลัง ตายได้สอง
กูไม่ได้
เอ้า
สวยเอ้
ไอ้เหี้ยกูตกไอ้
ย
วิ่ง
ไอ้สัตว์เอ้
เหี้ย
ทุกดอก
ย
ไอตัวหลังอะ
500แตก
กูตกไอ้เหี้ย
ไม่ได้สักตัวเลยเหี้ย น่าเบื่อขโมยกล่องซ่อมเลยแล้วกันเนี่ยขโมย
ให้พี่แบ่งมันหรอก ไม่เอาเมื่อวานเองไถ่ค่าเปิดกล่องไม่ให้หรอก
ขโมยขโมยกูขโมยอะไรขโมยได้กูขโมยมัน ฟาร์มซอมบี้อย่างเงี้ย
ดูดิยังเหลียวมายังเหลียวมา
ขโมยขโมยแบ่งแบ่งหน่อยนะ
หุ่นพยนต์เงี้ย
มันเก็บได้ปะมันเก็บได้ปะ
โอ้
แต่บอกว่าเมื่อกี้ยิงไม่โดนไหมเหี้ยสองตัว
ยังไม่ทันได้ยิงเลย